ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็หายไป หลายวันเหมือนกันนะ ไม่สบายนะครับผม ไม่สบายเนาะ ก็ปวดหลังนะครับ ปวดหลังก็เลย ลุกลามไปจนป่วยนะครับ ก็ไปหาหมอ ก็หยุดงานไป อ่า สามสี่วันนะครับ แล้วก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงเลยเนาะนะครับ อ่า วันนี้ผมก็ ขึ้นงานมือสอดนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ประดู่เนาะนะครับ ที่เห็น ดำๆเนี่ยเป็นตาไม้เล็กๆนะครับ นี่นะครับผม อ่า เป็นไม้ประดู่เนาะครับ ไม้ประดู่ไม้เก่าเนาะ นะครับ ก็เห็นเป็น ลายไม้นะครับ แล้วก็รางนะครับ ส่วนตัวรางเองนะนะครับ ตัวรางก็จะวางเข้าไปเป็นงานซ้อร่องแบบนี้นะครับ ก็จะสนิทพอดีนะครับ แล้วก็ตรงท้ายเนี่ย ตรงท้ายก็จะ เวลายึดเข้าไปก็จะสนิทพอดีเนาะ จะไม่เห็นรูนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็กำลังจะประกอบเข้ารูปเข้าร่างนะครับ อ่า ส่วนตัวรางก็จะลายสวยมากนะครับ นี่นะครับ เลี้ยวไปนะครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับ รางตัวนี้อยู่เมตรสี่สิบนะครับ อ่า แต่น้ำหนักนั้นเบามากครับ เพราะว่าเป็นไม้ประดู่ไม้มันเก่าแล้วเนาะนะครับ ไม้เก่าแล้วมันก็ ความชื้นอะไรก็ออกไปหมดแล้วนะครับ มันก็ทำให้ตัวน้ำหนักนั้น ลดลงไปได้เยอะนะครับ ดีกว่าเอาไม้ใหม่มาทำนะครับ อ่า ถ้า ไม้ใหม่มาทำก็น้ำหนักก็ยังคงมีเนาะนะครับ ก็ ตัดโค้งแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน หรือตัวรางก็ผ่าไว้ก่อนนะครับ ตัวรางเนาะนะครับ ตัวรางก็ซ้อลงไปแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า ก็ผ่าแล้วก็เอาทิ้งไว้ใต้หลังคาก่อนเนาะสำหรับตัวรางเองนะครับ ไม่งั้นถ้าเอามาทำเลยเนี่ยก็เด้งนะครับ ตอนแรกๆผ่าออกผมคิดว่า ตัวนี้มันเป็นซีกที่อยู่ข้างๆ ผมก็กะว่าจะ เอามาทำเนาะ แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้ พอทำออกมาแล้วมันเด้งนะครับ ก็ไม่ผ่าน ก็ต้องเอา กลับขึ้นไปไว้ที่ใต้หลังคาเหมือนเดิมเนาะนะครับ ก็ ไม่งั้นก็ทำไม่ได้นะครับ มันเด้งมามันก็บิดเบี้ยว โดยที่เอียงไปข้างไหนข้างหนึ่งนะครับ หลังจาก ตัวนี้ทิ้งไว้นะครับ ประมาณอาทิตย์ กว่าๆนะครับ ก็ เอามาทำก็ยังโอเคนะครับ ถือว่า ตรงนะครับ นี่นะครับผม ถือว่าร่องนั้นโอเคแล้วนะครับ สำหรับรางตัวนี้เนาะนะครับ ถ้า มันเด้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราดูตั้งแต่แรกนะครับ ว่า เวลามันจะเด้งเนี่ย ให้ไม่ต้องทำต่อนะครับ ปล่อยมันนะครับ เอาไปผึ่งแดดไว้นะครับ เพราะว่าไม้มันยังมีความชื้นออกเนาะนะครับ เพราะว่าเรา ผ่าออกจากแผ่นใหญ่นะครับ ต่อให้ไม้เก่าแค่ไหนเนาะก็ต้องผ่าทิ้งไว้นะครับสำหรับไม้ทำรางเองนะครับ แล้วก็จุด สังเกตของลายไม้ต่างๆนะครับ ก็ จะเอาส่วนตาไม้มาไว้ที่ตรงท้ายนะครับ เห็นไหม ส่วนตานะครับ เป็นเว้าเป็นอะไรต่างๆนะครับ ก็ไว้ที่ท้ายมันเนาะนะครับตัวนี้ก็ จะดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับสำหรับตัวมือสอดเองเนาะนะครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตาไม้ก็จะอยู่ตรงนี้ตรงท้ายนี่เห็นไหม อ่า เวลาเราทำออกมามันก็จะดูแบบ สวยงามนะครับ พวกนี้เป็นไม้ประดู่ แดงหรือประดู่ตับควายอะไรพวกนี้นะครับ ที่ใช้มาทำเนาะก็จะเป็นประดู่สีเข้มนะครับ เวลาเราทำ อ่าออกมาแล้วนะก็จะมีลวดลายเยอะนะครับ อ่าไม้เก่าก็จะมีตำหนิบ้างตาม้อมตาไม้อะไรอย่างนี้หรือตะปูนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ไม้ สาทรนะครับ ไม้สาทรก็จะลายเยอะนะครับ อ่านะครับ ไม้สาทรเนาะแต่เป็นไม้คันมากนะครับ เวลาทำนี่โอ้โห ไหนจะแป้งเอ่ยไหนจะ อะไรเอ่ยไหนจะมะกรูดนะครับ เอามาถูตัวนะครับ เพราะว่า คันมากนะครับ ฝุ่นของไม้ชนิดนี้เนาะนะครับ หากใครที่ ผิวบางแพ้ง่ายเนี่ยเหมือนผมอย่างเงี้ยโอ้โคตรเลยนะครับ ใต้ เนี่ยใต้จักรแล้เนี่ย คันชิบหายเลยนะครับสำหรับไม้ตัวนี้เองเนาะครับ ไม้สาทรแน่นอน นะครับ มันเป็นไม้ที่แบบว่าฝุ่นมันเนี่ยทำให้มันผิวเราอ่ะมันแพ้นะครับนี่คันมากนะครับ ก็กว่าจะทำเสร็จออกมาเป็นอย่างนี้ได้ก็โอ้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่า ตาม ร่องของมืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับตามร่องตามอะไรพวกนี้คันมากนะครับ กว่าจะทำเสร็จนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำกิบมือไปเนาะแต่ไม่ได้ลงในอ่า YouTube หรอกลงผมเอาลงในเฟซนะ ทำกิบมือไป น่าจะสามด้ามมั้งสามสี่ด้ามนี่แหละครับกิบมือเนาะแต่ก็มีแบบเนาะที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ ก็ได้ทำไปแล้วนะนะครับ ส่วนไม้ที่ติดกระพี้นะครับ ก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับ มันขาวจนเกินไปนะ ขาวเยอะซะมากกว่านะครับ ข้างนี้แก่นแต่ว่ากระพี้นั่น เยอะนะครับ เอาออกก็ไม่น่าจะหมดนะครับ ดูกระพี้นะครับ นี่มันเยอะ ครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ มันไม่ทะลุเห็นไหมมันไม่ขาด เวลาเราทำเนี่ย ถ้ามันขาดแล้วเห็นแก่นเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็ถือว่ามันติดกระพี้เยอะเกินไปนะ ก็ไม่ทำนะทำออกมาก็ ไม่รู้จะใครจะซื้อเนาะถ้ามันเป็นกระพี้เยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าทำออกมาแล้วนะครับ ลูกค้าเขาก็คงไม่อยากได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าติดกระพี้ก็น่าจะเป็นติดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้อยู่นะครับ เช่นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันติดกระพี้แค่ตรงนี้นิดเดียวเองเนี่ยทำออกมาก็แทบจะไม่เหลือนะครับ แต่ถ้าเยอะเหมือนอันเมื่อกี้เนี่ยมันมันเยอะเกินไปเนาะนะครับ ก็กลัว ลูกค้าเขาว่าเอานะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ผมก็เร่งงานอยู่เนาะมีกำคอตัวหนึ่งนะครับ ที่ใส่รางไว้แล้วเมื่อวานนะครับ กำคอเนาะแล้วก็นี่แหละมือสอดตัวนี้แหละที่ผมให้ดูตัวแรกนี่นะครับ อ่า ครับผม ถ้าโดนเลกเกอร์หรือยูริเทนไปสีไม้ก็จะขึ้นเข้มนะครับ แล้วก็ลวดลายของเขานั่นเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ มันก็จะเห็นลวดลายอยู่นะครับ นี่ ครับ รางนั้นก็ ลายก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ ครับใส่เข้าไปก็ง่ายๆ แต่ตอนใส่นั้นยากนะครับ ตอนใส่แบบนี้ก็เหมือนง่ายนั่นแหละนะครับ แต่ตอนทำนั้นยากกว่าจะได้เนาะกว่ามันจะพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ไม่พอดีมันก็ไม่สนิทนะครับสำหรับตัว ตรงปลายกระโจมมือนี่เองเห็นไหมนี่นะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ นี่ นะครับ แล้วทำไมไม่ ซ้อร่องแล้ววางรางลงไปเลยเป็นสี่เหลี่ยม คือมันไม่สนิทนะครับ เวลาเรามองเนี่ยมันจะเห็นขอบเนาะ นะครับ มันจะมองแล้วมันจะเห็นขอบแหว่งที่รอยดอกเราเตอร์ เซาะไม่ไม่สนิทอาจจะมีรอยหยักหยักหยักนะครับ หรือว่าแม้แต่ตรงสุดนี่เองครับ ก็จะเห็นเป็นรูนะครับ รอยดอกเราเตอร์ ซึ่งตัวรางเนี่ยลงไม่สนิทนะครับ แต่ผมทำวิธีนี้ก็ไม่สามารถที่จะมองได้ เพราะว่ามันสนิทนะครับ สนิทกันเนาะแล้วก็ร่องที่เราเซาะนั้นก็เสมอกันนะครับ นี่นะครับร่องที่เราเซาะนั้นก็เสมอกันเนาะนะครับ แล้วก็มีความหนานะครับสำหรับตัวขอบเองนะครับน่าจะอยู่ประมาณเซนหนึ่งนะครับสองข้างเนี่ยก็สองเซนนะครับ ไม้ตัวนี้สามเซนครึ่ง สามเซนครึ่งมันจะเหลือเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เหลือหนามากเห็นไหมครับนี่หนานะครับ หนา อ่า ทำไมต้องเหลือไว้หนาด้วยไม่หนักเหรอมันก็เอาไว้แบบว่าไม่ให้มันแตกนะครับเห็นไหม เนี่ยขอบตรงนี้ก็จะหนานะครับตรงปลายปืนนะครับตรงปลายพานท้ายเนี่ย นะครับเวลามันหนาปุ๊บเนี่ยมันมันมันป้องกันได้นะครับเวลาล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่แตกไม่ฉีกออกนะครับ อ่า แต่ว่าเราก็อาศัยเซาะรางออกเอานะครับนี่เห็นไหมครับเซาะรางออกเอาเนาะครับเพื่อที่จะให้มัน balance กันนะครับ แล้วมันดี กว่ากันตรงไหนกับสี่เหลี่ยมที่วางไปก็ดีกว่าครับเพราะมองไม่เห็นขอบนะครับ มองไม่เห็นขอบที่เราเซาะนะเพราะว่าเรา ตัวนี้มันลงมาปิดแล้วเห็นไหมครับนี่อ่าลงมาปิดแล้วก็ไม่เห็นแม้แต่ข้างหลังก็ไม่เห็นนะครับ มันก็สนิทกว่าก็ดูสวยงามกว่าเนาะ นะครับเขาเรียกว่างานฝังรางเข้าร่องนะครับพูดง่ายๆนะนะครับ ก็ ใส่ไกลใส่อะไรก็เดี๋ยวค่อยมาชมกันแล้วกันนะครับ ถ้า ไม่ลงเดี๋ยว ลูกค้าหรือ เอฟ ซี จะ บ่นนะครับถามหากันเข้ามานะครับ ก็ มาลงให้ชมแล้วนะนะครับพี่ชายที่ ทักเข้ามาในคอมเมนต์เนาะช่างเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ทำไมไม่เห็นลงงานเลยก็เลย ไปตอบพี่แกว่าผมป่วยครับนะครับเขาก็รอเนาะรอเราลงงานรอเราชมรอเรา ว่าเราทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ นี่แหละเดี๋ยวก็จะได้รับชมกันนะครับในคลิปต่อๆไปอื่นเนาะมีอะไรก็เดี๋ยวผมมาลงให้ชมเนาะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ทำงานอีกสักนิดนึงนะครับก็น่าจะเก็บของเข้าบ้านนะครับเพราะว่ายุงเยอะนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะนะครับ ก็หลังคาที่ผมทำงานเนี่ยมันต่ำเนาะนะครับมันเลยมืดนะครับ นี่ก็ผมก็เปิดไฟทำนะครับเพราะว่ามัน แสงไม่พอเนาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นซุ้มขายก๋วยเตี๋ยวเก่านะครับที่เอามาทำงานเนาะนะครับ ก็ หากชื่นชอบก็ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับหรือว่า กด Subscribe เพิ่มเติมเนาะที่สำคัญกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจะได้ คลิปจะได้แจ้งเตือนนะครับคลิปผมที่คลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ขอตัวทำงานต่อเนาะ นะครับ ก็ ช้าหน่อยนะครับทำงานคนเดียวเนาะขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ ยังเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็จะทำงานแล้วก็สร้างผลงานต่อไปเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับผม